ถ้ามันแย่ก็แค่แย่ไป
ถ้ามันแย่ก็แค่เปลี่ยนไว้ไม่เล่น
ใบสนไอ้เหี้ยปืนฉีด ใบก้อนนี่เหี้ย ปืนฉีดอันนั้น
แล้วมึงดู skin ปืนกูดิสนิมไหมอะ ปืนสนิม คือโดนทีเป็นบาดทะยักอะ ติดพิษไอ้เหี้ย
อะไรวะ สนิมวะ
skin สนิมไหมอะ
ไอ้เหี้ยด่านนี้ โอม ด่านนี้ว่า ควรเป็น sniper โอม
ด่านนี้แล้วอะ sniper มันกูร้องเรียกหาอยู่อะ
หอคอยสูงมันเรียกร้องว่ะ
ไอ้เคนสีเหลืองเราอยู่ได้วะ
เคนสีเหลืองเลยวะ อ๋ออันนั้นเหรอถ้าเราอยู่ฝั่งมันแล้วน่าจะอยู่ได้เลย ไปหนึ่งได้ไหม
เราต้องลุ้นอีกทีว่าผู้โกรธแค้นมันจะเยอะป่ะด่านนี้ พักหลังๆมานี่แม่งขายสไนไม่ค่อยดีเลยวะ <laughs> แม่งฆ่าเราไม่หยุดเลยเหี้ย
โอมเกิดบนเครื่องบิน
อ่ะไหนวะไอสัตว์กูเกิดไปแล้วไอ้เหี้ย
มีเครื่องบินเพื่อน ไอเวียนเพื่อนมันขับเครื่องบินอยู่
ไหนไหนไหนกูไปมั่งกูไปมั่งกูตายแล้วกูตายแล้ว
เพื่อนมึงไปตรงหอคอยดิ เดี๋ยวกูจะ เออตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
กระโดดลงเลยปะ เฮ้ยกูเกิดมั่งกูเกิดมั่งกูเกิดมั่ง
เฮ้ย เฮ้ยมันรู้ใจอยู่โอมมันรู้ใจว่ะ
มึงรู้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโอมมันรู้ใจ
เอกกูมาละ
มันรู้ใจแต่กู
คนมึงทำไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยมึงทำอะไรเนี่ย
รู้ใจ มันรู้ใจแต่กูโดดลงไม่ไม่ไม่ถูกอะ
เหี้ยมัน กูกูกูก็โดนรู้ใจเหมือนกันเฮ้ยถ้าเกิดเข้าปล่องไฟไปเลยได้ปะ
ได้ได้เมื่อกี้เหมือนจะได้ อ่าไม่ได้วะเฮ้ยโอมมีคนยิงกูมันขึ้นมามันขึ้นมาโอม
ได้ก็เหี้ยละ
เอส อาร์ ยี่สิบห้า
คนพ้นกู
โอม
กูกูวางแล้ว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 คน
โอมเอส อาร์ ยี่สิบห้า เอส อาร์ ยี่สิบห้ามันเล็งอยู่มันเล็งอยู่มันเล็งอยู่ตรงตรงสลิงตรงสลิง
อ๋อเห็นได้ได้ละ
มึง
กูวางจุดเกิดแล้วคนกูวางจุดเกิดแล้ว
มึงเอาปืนพก มันยิงไฟฟ้าใช่มึงไอ้ส้ม
โอ้ยโดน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  มันขึ้นมาไม่ได้เว้ยคน
แต่มันยิงให้ดูไฟฟ้าใส่มึงไอ้สัส วันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปเกิดตรงนั้นแล้วกูก็โดดลงไป ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ ไอสัตว์มีสองคนเลยโอมมีทั้งน้องวายุ
อุ้ยอุ้ย ไอสัตว์เอ้ยมันเอาจริงพ้นไอ้เหี้ยผู้โกรธแค้นแม่งมาแต่เรายังไม่ทันได้ยิงเลยวะ
ไอสัตว์ไม่ใช่ผู้โกรธแค้นมันคือ sniper เจ้าถิ่นไอสัตว์โอม มันยึดจุดนี้เว้ย ไม่ไร ถิ่นเรา
แม่งพังไปแล้วไอ้เหี้ยไม่เป็นไรขึ้นเครื่องบินเพื่อนต่อ
ถิ่นเรามีได้แค่ คนเดียวเว้ยมึงห้ามมามึงห้ามมา
คนเอามันไม่หยุดเอามันเอามันอีก
เออตายกลางอากาศไอสัตว์มันตายแล้วมันตายแล้ว
โอเคโอเคโอเค
<coughs> ไม่ทันตายแต่ด้านบนน่าจะมีเหลืออยู่
ยังมีอีกเหรอวะ
เนี่ย กูรอแทงมัน มาเกิดเดี๋ยวเพื่อน เอ้า
คนมันเอามึงเหรอ
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไม่ได้ให้เพื่อนกูมาชุบไงพอกูมาชุบปุ๊บมันเกิดมายิงกูเลย มามาเดี๋ยวกูเกิดขึ้นไปขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่
ไอ้เหี้ยมันยิงธนูขึ้นมาอีกแล้วอะไอ้เหี้ยมันรู้เยอะจังวะ เออไอ้สัตว์ปล่อยมึงยิงกูไปเหี้ยกูจะอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงยังอยู่บนนั้นเหรอวะ มาเดี๋ยวกูไปเคลียร์ให้กูไปเคลียร์ด้านล่างให้
เออ มันเป็นที่ของกูแต่กำเนิด
ในขณะที่มัน
กูต้องอยู่ที่นี่เท่านั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ในขณะที่มันกำลังเล็งเล็งปืนกูเล็งมันเลย ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาเรื่อยๆเลยว่ะโอม ไม่ถึงกูเอาอูรุมาขว้างไฟใส่มัน ไม่ถึงกูเรียกปืน
มันเป็นที่อะไรวะพล
มันก็มันเป็นเจ้าถิ่นไง
สไนเปอร์เจ้าถิ่นมันเป็นอย่างนี้เองเหรอวะมันห่วงที่ชิบหายเลยวะ
เออ ต้องเดี๋ยวนึงเดี๋ยวกูเอาอูรุมาขว้างเบิดไฟใส่เขา เฮ้ยเอา
คือแม่งอยู่ด้วยกันไม่ได้เหรอ
เอาเอาหวังดีกว่าเออเอาเอาหวังมากูเอาเอาหวังมากด ซี โฟร์ รัวๆเลยสัสเปาะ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 ไอ้เหี้ย
สไนเปอร์เจ้าถิ่นไอสัตว์โดนกูไปดิเหี้ย ไหน
ไอ้กูลัง
โอ้ยโอ้ยไอสัตว์กูโดนกูโดนเหี้ย
กูลังขึ้นไปพร้อมกับ ซี โฟร์ เหี้ย
ไอเหี้ยเอ้ยมันพังของกูทิ้งอีกแล้ว
รู้ว่ากูเกิดมึงยึดกูกูขึ้นมาเหี้ย เจ้าถิ่นไม่ได้แค่คนเดียวเว้ย มึงขึ้นมึงฆ่ากูขึ้นมาฆ่ามึงเนี่ยมีแค่นั้นแหละ
เฮ้ยมันมีทางท่อน้ำด้วยเหรอวะ
อืม ทางท่อน้ำเหมือนอยู่
ฮะ
ไม่รู้อ่ะมันอาจจะอยู่ในแมป Attack and Defense มั้ง
นี่ไงคนกูลอดท่อน้ำมา
อ้าวมีเหรอวะ ไม่รู้อะกูจะขึ้นไปยิงมันเลย เชื่อมันเล็งเราอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งกวนตีนว่ะ
มันเป็นเจ้าถิ่นไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นปืนยิงเครื่องบินไปยิงพวกมันไอ้เหี้ย มันเล็งถึงตรงนั้นอยู่
ไหนกูเอาปืนเนี่ย
แย่งที่เหรอวะไอ้สัตว์
หืม มึงเจ้าถิ่นเหรอ
ไหน
ไอ้สัตว์
อยู่ไหน
กูเอาปืนเอาเออเอาปืนปืนยิงระเบิดรถถังใส่แม่ง ใครวะน่ะ ไอ้เหี้ย
เออไอ้สัตว์โดนกูเหี้ยเจ้าถิ่นเหรอ
มันถ้ากูเรียกระเบิดได้กูเรียกระเบิดใส่แล้ว
ตายตายตายคนกูยิงมันตายแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์มีหลายคนด้วย ไหนเดี๋ยวกูขึ้นไปเอาเอาเอาบังขึ้นไปเคลียร์ดู <coughs> ตายเดี๋ยวก็มาใหม่อ่ะ
มองมันอยู่ กูกำลังมองมันอยู่ไอ้เหี้ย
กูเอาหวังขึ้นไปเคลียร์ ยังไม่ตายใช่ไหม
เฮ้ยมันโดดลงมาข้างล่างพ้นไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมีจุดเกิดมันอยู่เว้ย อ๋อตายแล้วไอ้สัตว์จุดเกิด
เหี้ยแล้วเพื่อนเราขึ้นมาโคตรเยอะเลย
โอ้ย เพื่อนเราก็โกรธแค้นมาไง
เอานี่เพื่อนเรานี่หว่ากูยิงผิดคันเลยเนี่ย กูยิงเครื่องบินเพื่อนเราไอ้เหี้ย
นะขึ้นมาเฮียขึ้นมากูฟันที่ <coughs> เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ไหนวะไหนวะไหนวะ
กูจะฟันมัน อือไอ้เหี้ยโดนมีดไปสัตว์
กูยิงสนับสนุนมึงอย่างระยะไกลอยู่ เดี๋ยวกูไปเกิดที่มึงเดี๋ยวกูไปเกิดที่มึง
มามามา กูกำลังรอมันขึ้นมาเดี๋ยวกูไม่สนใจกูไม่ยิงเหี้ยแหละกูจะ รอฟันมันอย่างเดียว
เกิดไม่ได้เหี้ยไม่มีพื้นที่ให้กู
ให้มันรู้มั่งว่าใครคือผู้โกรธแค้นที่แท้จริง กูอะคือผู้โกรธแค้นที่แท้จริงมึงก็แค่พวกหลอกพวกเลียนแบบไอ้สัตว์ เฮ้ยกูเจอมันยิง
นอนไว้นอนไว้
ไอ้เหี้ยมัน
มันจะได้ไม่เห็นเราเหี้ย
ไอ้สัตว์ sniper
นายเห็นไหม
ตายละ
กูบอกมึงแล้วนอนไว้พลเหี้ย
ไม่ไรเว้ยมันมันน่าจะรู้ว่าใครเป็นเจ้าถิ่นของจริงวะ โอเค
มันยังไม่รู้หรอกพลเหี้ยเชื่อกูดิ
ลดเสียงหน่อยลดเสียงหน่อย ลดเสียงลงหน่อย
อุ้ยสัตว์ตกใจว่าเพื่อนไอ้เหี้ย
มามามา
โอ้ยเพื่อนเราอยู่บนนี้เต็มเลยไอ้เหี้ยไม่ไปยึดฐานกันว่าไอ้เหี้ย เสียไปกี่คนแล้วเนี่ยมาข้างบนเนี่ย
มันคือผู้โกรธแค้นเลยอุ้ย sniper ไหน sniper ไหน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดน snipe ไอ้สัตว์ snipe คน
โอ้ไอ้เชี่ยมันยิงกูด้วยโอ้มันเกิดใหม่กูชุบไม่ได้วะกูไม่ได้เอาหมอมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นหนึ่งกูเอาวางจุดเดือดแป๊บ snipe ตรงไหนวะ
snipe ตรงไอ้นั่นอะ
ตรงดีเหรอ
เออ ตรงดีตรงดีไม่งยิงเรามาไอ้เหี้ย
เจอแล้วไอ้เหี้ย เจอแล้วไอ้ผม กูเจอมันยิง
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย กูต้องเป็น snipe สายเลือดแท้แล้ววะ
เอาเดี๋ยวเอา เอ ดับเบิลยู เอ็ม มาดิโอม มากลัวหมอมากลัวหมอมา
กูเอามาละ
โอ้โหเหี้ยมึงนอนกันแบบ ไหนมันอยู่ไหนโอมเดี๋ยวกูจะช่วยยิงแบบยิงสนับสนุน
เหี้ยเอ้ย
อ๋อเจอแล้วเดี๋ยวกูยิงกดให้โอมจะไป กูยิงกดให้
อุ้ยกูตายเหี้ยพลไอ้เหี้ย
ตายเหรอ
scope มันน่าจะซูมแม่นกว่ากูอะ
ไม่เป็นไรอ่ะเรากูเดี๋ยวกูยิงสนับสนุนด้วยกูยิงกดมันให้ไปกูเจอละกูยิงกดให้
ไอ้กูตายแล้ว
ไอ้ซีเอ็นมึงตายได้ไง
พลรอชุบกูเรื่อยๆจนกว่ากูจะฆ่ามันได้
ไม่เดี๋ยวกูยิงสนับสนุนให้อยู่ไหนอยู่ไหน
กูตายครับกูตายครับกูตายครับ
ไอ้เวน
มันจะ มันย้ายพิกัดไอ้เหี้ยมันย้ายพิกัดพุทธ
ไหนมันย้ายพี่กลับไปไหนมึง
กูตายกูตายอีกแล้วกูตายอีกแล้ว
มึงบ้าป่ะผม มึงเป็นอัพสไนเปอร์มาตายวะ มา เฮ้ยกูเห็นกูเห็นดิ เฮ้ยกูยิงตรงนี้ได้โอมโอม เฮ้ยโอม
ฮะ กูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว
ไอสัตว์นี่โอมกูยิงลอดช่องได้เว้ย
มันโหดเกินว่ะมันโหดกว่ากูอีกอะ
ไอ้เหี้ย มึงโหดกับใครบ้างวะ
มันโหดสัตว์เลยไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเครื่องบิน
โอ้ยกูโดนเครื่องบินเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ยกูจะได้ยิงดีๆไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ด่านไอ้เหี้ยวันนี้ sniper เราแบบ ไม่เป็นใจ
มันโหดอะไรกันมาตั้งหนาวะกู ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยอืมอย่างเยอะ ไม่ได้โอม ตัวนี้ <coughs> โอ้ไอสัตว์กูว่าจะเอาหวังมาจัดการกูโดนจัดการด้วยเอาหวัง
เหี้ยมันโคตรโหดกันเลยวะพวกเหี้ยเนี่ย
อืม
มันอยู่ไหนวะมันอยู่บนดอยเหรอ
ใช่
กูไม่เห็นมันเลยไอ้เหี้ย
ตอนนี้กูไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยฮะ โอ้ยเหี้ย ไอสัตว์มันแก้แค้นกูโอม
มันไม่จบแค่นี้ว่ะเรื่องราวของเรากับมัน
มันเอามีดมาฟันกูอะ
ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่บนนั้นเหรอ
เออตรงสลิงอะมันดักตรงสลิงแล้วมันก็เอามีดมาฟันเราตรงสลิง
เดี๋ยวกูยิง snipe ใส่มันนี่อะ
เดี๋ยวกูขึ้นไปโอม กูขึ้นไปปุ๊บ
กูเห็นละกูเห็นละกูเห็นมันละ
กูเห็นแล้ว
เอาเหี้ยมัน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 กลับว่ะมันแอบว่ะมันแอบแล้ว
เดี๋ยวกูเอามีดไปสู้กับมันด้วย ด่านมีดมาโอม กู execute แล้ว
ไอ้เหี้ย
อือ ฮะ execute แล้ว ไหนมึงขึ้นมาใหม่ไหม
นะกูไปขึ้นไปไอ้เหี้ย
ไม่กูมาถึงไอ้เหี้ยมันจะขึ้นมาใหม่ไหมกูจะยิงมัน
เดี๋ยวมันก็ขึ้นไปไอ้สัตว์ เครื่องบินเครื่องบินพ้นไอ้เหี้ยเครื่องบินมาอีกแล้ว
ฮะ ไอ้เครื่องบินลำลำเล็กเรายิงใส่มันได้ไหม ถ้ามันขับมาใกล้พอ ไหนไม่ไหม ไม่มาเหรอเนี่ย
อุ้ยรถมันมาไอ้เหี้ย
ไหนไหนรถมันอยู่ไหน
รถมันอยู่ข้างล่างอ่ะ บี หนึ่ง เอารถเพื่อนเรานี่หว่า
โอ้ ไอวีเอ็นเฮ้ยไม่เอ้ยไอ้นี่รถตู้รถซู
กูดูผิดกูดูผิด ไปรถมัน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  อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนไอ้สัตว์เออไอ้เหี้ยดีมาก
อืมแตก
มีหมอไหมแถวเนี้ยไม่มีอีกกูตาย
มีอยู่ไหนอยู่บนหอคอยอ่ะ
มาใหม่ เอ้ยกูตายไปแล้วไอ้เหี้ย
มาใครใครยิงมึง
ไอ้รถรถมันไอ้เหี้ย
อ๋อคือว่าไอ้นั้น คนผู้กดแค้น กูว่า
กูยังไม่ได้ยิงใครเลยมันโกรธอะไรกูอะ
มันเป็นเจ้าถิ่นเว้ยมันอยากจะมายิงมันโกรธที่มึงไปแย่ง ไปแย่งที่มันไง มันโกรธมึงตรงนั้นเว้ย มันคือเจ้าถิ่นไอ้สัส
มันโกรธเราโคตรๆอะแบบ
มากำลังไปผมเอาเฮีย
เหมือนเราฆ่ามันตายหลายรอบอะไอ้เหี้ยอะ
ก็มันเป็นเจ้าถิ่นไงเนี่ยผมว่า
เหี้ยก็
เสือไอ้สไน sniper ตัวเดียวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ยังมึงรู้เหรอ
รถมันก็เยอะไอ้เหี้ยเอ้ย
กูเอาหว่างมาไล่แบบแปะ ซี โฟร์ เนี่ย กูเจอกูเจอแล้ว ไอ้เหี้ย ซี โฟร์ ร่วงหนึ่งอัน
ทีมมันอยู่ไหนหมดวะ
มึงไปอยู่ไหนจุดดีวะเนี่ย
เออกูว่ามันไปจุดดีกันหมดเลยวะ
เป็น sniper มามา มา sniper ตอนนี้น่าจะปลอดภัยละ ไอ้พวกเจ้าถิ่นของปลอมน่าจะเลิกยุ่งกันแล้ว
ของปลอมวะ
เออเราของจริงเว้ยพวกมันพวกของปลอม
มันยิงโคตรโหดเลยเหี้ยคมชิบหาย
มาอยู่ที่ความยิงโหดด้วยมันอยู่ที่จิตใจของเราว่าเราจะรัก
เอามา
ถิ่นของเราแค่ไหน
กูวางละกูวางละ
มามามา
อืมหัวแตกไอ้สัตว์
มา มากระสุนพร้อม
อืมโดนอีกนัดนึง
ไหนไหนอยู่ไหน เจอแล้ว
อืมหัวแตกคู่ อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนแล้วคนมันมาแล้วมันมาแล้วเจ้าถิ่นอยู่ที่เดิมเจ้าถิ่นอยู่ที่เดิม
อ๋อที่เดิมเหรอไปหนึ่ง
ที่เดิมที่เดิม
ไปหนึ่ง
มันจะยิงมันรอยิงมึงอยู่ไอ้เหี้ย
กูมีควัน
มันใช้ไฟฉายไอ้สัส
กูมีควันไอ้เหี้ยมึงจะยิงกูได้ไงกูมีควันนะฮะ
มันยิงมึงได้แน่
เอ้ยโอมโอม เล็งฝั่งนี้ฝั่งนี้ดีกว่าเออฝั่งนี้ดีกว่าโอม
อุ้ย นี่ไงกูยิงโดนมาแล้วพล กูจะตายกูจะตาย
เฮ้ยกูมีฮิวอยู่มึงกลัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมันไม่ยอมเราเลยวะ
เราก็อย่ายอมมันดิวะ
อืมหัวแตกหัวแตกหัวแตก
ตายเหรอ
ตายแล้วตายละ
บอกแล้วมันเจ้าถิ่นของปลอมเนี่ย
โดนกูไอ้สัตว์ คิดว่ามึงเป็นคนเดียวที่มันครองพื้นที่นี่เหรอวะ
เดี๋ยวกูอยู่ฝั่งนี้ไว้ถ้าแบบใครโดนซีคิวก็บอกกันไอ้เชี่ยโอรูรุไอ้สัตว์
โอเคโอเค อุ้ย
อืม ไอ้เหี้ยโอรุโกรธกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโอม
เออไอ้สัตว์
เจ้าถิ่นมันกลับมาแล้ว
อุ้ยเจ้าถิ่นกลับมาแล้วคุณไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว
มันอยู่จุดดีอ่ะ
กูโดนแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเลยแต่ถือว่าไม่มันไม่ใช่เจ้าถิ่นเว้ยมันย้ายถิ่นแต่เราไม่ย้ายโอม
ช่วยกูด้วย
เราไม่ย้ายเราไม่ย้ายเว้ย มันน่ะย้ายแต่เราไม่ย้าย
มันมาแน่มันมาแน่มันมาแน่ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ฮะมึงยิงฝั่งนั้น
มันอยู่ตรงนี้แหละ
ไหนกูเจอมันแล้วมึงยิงฝั่งนั้นเลยเดี๋ยวกูยิงกดให้กูยิงกดให้โอมยิงมันยิงมันยิงมันโอม
เออเห็นแล้ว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 
กูยิงกดกูยิงกดให้กูยิงกดให้
ไปไหนแล้ววะ
มันหมอบมันหมอบมันจอกเหี้ยมันกลัว เฮ้ยมุมใหม่มุมใหม่มุมใหม่ตรงนี้ ตรงบนสุด
ไหนวะไหนวะ
ตรงอ่าใกล้ๆตึกสีขาว มันย้ายถิ่น
กูไม่เห็นเลยอะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว อืมโดนกูอีกนัดหนึ่งไอ้สัตว์
ไอโอมจุดเกิดมึงพังเหรอ
จุดเกิดกูพังเหรอ
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งมีแม่งมีมาอีกคนนึงพ้นไอ้เหี้ย ด้านข้างด้านข้างเรา โอ้ยไอ้สัตว์
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยศึก sniper ไอ้เหี้ย
เลือดผสมกับเลือดเอ้ยเลือดสีโคนเลือดบริสุทธิ์เนี่ยกูเจอแล้วโอมกูยิงกดมาละ
คือแม่งมีกันหลายคนเลยพ้น
ไอ้เหี้ยตายสัส
อืมหัวแตกคนนึงไอ้สัตว์
เออกูเอง
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยบาซูก้าแม่งลงหัวหน้ากูสั่น
กู
เฮ้ยมันโดนเพื่อนเดียวยิงตายแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เดี๋ยววะ ชีชีเรายิงแบบสบายใจต่อเว้ยโอม
เฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราเขายึดเข้าทำการแล้ว ได้ได้ได้เราออกมาได้
ไอ้โอม sniper มันอยู่จุด A เว้ยโอมมันมายิงเราที่จุด A มันมาดักยิงที่จุด
ไหนวะ
A เนี่ย
ไหนวะมันอยู่ไหน
เออมึงยังไม่ต้องมาไม่ต้องมามึงสู้มันไม่ได้หรอกโอม
ไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนไอ้สัตว์
นั่นแหละกูบอกแล้วมันแม่นมาก มันยิงเข้าหัวไอ้เหี้ยนี้
เกมแห่ง sniper ไอ้เหี้ย
โอ้มึงอยู่ฝั่งนั้นเดี๋ยวกูอยู่ฝั่งนี้
โอเค
เจอโอมยิงมัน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 
อุ้ยตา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 ย
ตายไหมตายไหม
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
มีไมค์คนมีไมค์คนหมอ อุ้ยหมอชุบมันไอ้เหี้ยหมอชุบมันไอ้สัตว์
ไอ้หมอเวน กูไม่ให้อภัยมึงแน่
มึงชุบมันทำไมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว ไอ้อะไรวันลบไอ้เหี้ยมันชื่อวันวันลบไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันมีไอ้เหรียญสไนสามสามดาวเหี้ยสีทองสีม่วง
อุ้ยกูโดนไอ้สัตว์กูโดนด้วย
ไหนไหนกู นี่ดิ กูจะเอาสไนมาบวกมันหน่อยดิ
<laughs> วันลบวันลบ ไอ้วันลบ
เนี่ยสไนแต่สไน ไหนยิงไหน
กูเห็นมาละไอ้เหี้ยกูแตกคนไอ้เหี้ยวันลบมันเอากูอีกแล้ว
อยู่ไหนวะ เจอแล้ว
มันอยู่ตรงมันมีไฟฉายมันอยู่อะ คือเหมือนไฟฉายไม่ป้องกันได้แค่แบบพวกปืนกลอะ
เอากูเจอแล้วผม โดนละโดนโดนหนึ่งนัด
เอ๊ะ
มันกำลังย้ายที่ไปมันเป็น sniper เลือด
ไอสัตว์เอ้ยเครื่องบินไอ้เหี้ย
มันหนีแล้วมันหนีละมันหนีละ
กูโดนเครื่องบินพลกูโดนเครื่องบินไอ้เหี้ย
กำลังไปชุบกำลังไปชุบ
ไอ้วันลบไอ้เหี้ย มันจะเปิดศึกกับเราเหรอวะ
เออมันหนีไปทางจุดดีไป มันขึ้นรถไปทางจุดดีกูเห็นอยู่
โอเค
ไอ้เชี่ย
กูโดนแล้วเหรอ
มัน
มันอยู่ไหนวะ อ๋อเห็นได้แล้วมันอยู่ที่เดิมพล
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันหลอกว่าจะหนีไปทางจุดดีแต่มันไม่หนีทางจุดดีเว้ย
คือแม่งมันเห็น มันเห็นเราตลอดเวลาเลยเหรอวะ
เห็นดิเหี้ยก็เราอยู่ที่เดิมไง
ไอ้เหี้ยแม่ง
เราไม่ย้ายที่
คือมันจะฆ่าแต่เราเลยเนี่ย มันแม่ง
เออก็ เราไม่อยู่ไม่อยู่แต่ที่เดิม
คิดว่ามีเหรียญ snipe แล้วมึงจะทำเหี้ยอะไรก็ได้วะ
ก็ใช่ไงเดี๋ยวกูแบบกูย้ายที่ผมกูจะย้ายที่สู้มันด้วย กูอยู่ที่เดิมคือมันเห็นด้วย
เออเดี๋ยวกูแต่กูอยู่ที่เดิมไหมเดี๋ยวกูอยู่ที่เดิม
เออหลอกหลอกหลอกมันว่าเราอยู่ที่เดิมแต่ความจริงแล้วเราหนีไปที่อื่นเลย
อ๋อเห็นไหมกูเห็นมันแล้วพ้น มันอยู่มันอยู่ตรงสะพานอยู่ตรงสะพานพ้น
เฮียมุมกูมองไม่เห็นหรอ
เห็นไหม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 
มุมของกูกูมองโอ้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
กูกูเละกูกู mark มาแล้วกู mark มาแล้ว
เห็นแล้ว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  รอมันออกมาก่อน
มันโดนปะ
มันไม่ยอมออกมาว่ะ
ไม่ยอมออกมาไอ้ขี้ขาด
ออกมาแล้วออกมา
ไหนวะมันอยู่ไหนแล้ววะ
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว โอ้มีคะแนนถึงแปดพันไหม มึง
อะ
เรียกปืนใหญ่ลงตรงจุดที่มันอยู่เลยก็ได้ฮะ ไอ้เหี้ยมัน
มันออกมาแล้วมันออกมาแล้วพ้น
กูไม่เห็นเว้ยมุมกูกูไม่เห็นมัน
ไอ้เจ้าขี้ขาด
ไอ้ที่มุมกูอยู่แม่งกูยิงไม่เห็นมัน
เฮ้ยมันมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ไม่ใช่นั้น
เอาพี่วิ่งนี่หว่าไอ้เหี้ย
พี่วิ่งใช่ เออมันวิ่งแล้วอันนี้วิ่งจริง เอ้ยตายแล้วโอ้มันตายแล้ว
เออไอ้สัตว์ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยเข้าหัวโคตรฟุกไอ้สัตว์ เออ ตกพอดี ไอ้เหี้ยกูยิงได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเข้าหัวด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ แม่งอย่างอย่างฟุกไอ้สัตว์
เข้าหัวแล้วโคตรฟินเลยนะเว้ย
ห้าร้อยคะแนนเนี่ย เอ้แต่ เอดับเบิลยู
โดน
เอ็ม กูไม่ได้ยิงกะเว้ยกูยิงแบบจุดจุดของมันเลยกูไม่ต้องแบบเล็งกะเออเออต้องเล็งยกขึ้นสูงเท่านั้นเท่านี้
นั่นแหละกระสุนมันไปเร็วไงใช่ปะ
มันไม่ย้อยด้วยฮะ ไอ้เหี้ย ตอนแรกกูว่าจะสั่งปืนใหญ่ยิงจุดมันลงไอ้ ไอ้วันลบไอ้สัส
เหรียญ snipe ไอ้ที่นี่มันยอด sniper ไอ้นี่หว่า
ยอดดีแม่งมันเหรียญสามดาวอะ
เออ ยอด sniper ไอ้เหี้ยโดนแล้วลุม
แค่แต่แบบไอสัตว์ลบสอง
กูลบสิบสี่ไอ้สัตว์มึงก็ลบแค่สองไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหรียญ sniper แม่งสามดาวเลยอะ
ไอ้ ไอ้วันลบอีเวน
ไอ้วันลบไอ้เหี้ย